เผยเรนเดอร์แรก Honor สามร้อย Pro มีลายคล้ายรุ่นเดิม แต่ปรับโมดูลกล้องให้ชิดขอบขึ้น ทาง Honor ได้เปิดตัว Honor สองร้อย Pro อย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับ ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด เอส Gen สาม ล่าสุดก็ได้มีภาพเรนเดอร์แรกของ Honor สามร้อย Pro เผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์จากเดิมพอสมควรเลยครับ จากภาพของ Honor สามร้อย Pro จะเป็นดีไซน์ฝาหลังที่แปลกใหม่ โดยเฉพาะโมดูลกล้องหลังที่คล้ายกับหยดน้ำที่ชิดกับขอบด้านบนมากครับ ขณะที่กล้องหลังจะให้มาทั้งหมด สาม ตัวเหมือนเดิม พร้อมด้วยไฟแฟลช แอล อี ดี ส่วนหน้าจอแสดงผลก็เป็นแบบโค้ง และกล้องหน้าเป็นเลนส์คู่นะครับ นอกเหนือจากโมดูลกล้องหลังแล้ว ฝาหลังก็มีความคล้ายเดิมอยู่บ้างด้วยสีเขียว บนพื้นผิวแบบสวยงาม ส่วนสเปคของ Honor สามร้อย Pro ที่เผยออกมาก่อนหน้านี้ โดยมีเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล คู่กับเลนส์ periscope พร้อมรองรับการซูมสูงสุด ห้าสิบ เท่า ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด Gen สาม ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันสามร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์ ผ่านสาย และชาร์จไร้สายที่ หกสิบหก วัตต์ นอกจากนี้หน้าจอแสดงผลก็อาจจะอัปเกรด เรื่องการป้องกันหน้าจอเป็นแบบ Honor Oasis รุ่นที่ สอง พร้อมด้วย Ultra High Frequency Dimming ซึ่งช่วยป้องกันสายตาให้ไม่ล้าเกินไป ส่วนตัวเครื่องกันน้ำระดับ ไอ พี หกสิบแปด ด้วยครับ